สวัสดีครับผมก็มาพบกับเต็งหนึ่งนะครับ มีเหรียญมานำเสนอให้พี่ๆน้องๆชาวสะสมเหรียญนะครับได้รับชมครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญครับที่หายากเหมือนกันนะครับ ใครมีก็เก็บไว้นะครับราคามีแน่ครับ เราไม่รู้ราคาแน่ชัดนะครับว่าเท่าไหร่นะครับผมก็ ไปได้มานะครับ นี่ครับ เป็นหนึ่งเหรียญครับ เป็นเหรียญสลึงนะครับ สลึงนะครับผม น่าจะเป็นรศ127นะครับเดี๋ยวจะให้รับชมครับ อันนี้ชมกันด้านหน้านะครับผม นี่ครับ เป็นร5นะครับ นี่ครับ เราจะพาส่องนะครับด้านหน้า นี่ครับ ตอนสมัยท่าน ยัง หนุ่มๆนะครับผมนี่ครับ ก็จะพาส่องให้ชมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ จุฬาลงกรณ์นะครับผม นี่ครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะมีข้อความว่า พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับผมด้านล่างนะครับร5ของ ท่านจะหันไปทางด้านซ้ายมือนะครับผม ก็เอามาให้รับชมนะครับ อัดกรอบไว้อย่างดีนะครับผม นี่ครับ เป็นร5สมัยยัง หนุ่มๆอยู่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญครับที่สวยงามนะครับนี่ครับ ก็เอามาให้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยนะครับอันนี้ด้านหน้านะครับ นี่ด้านหน้านะครับผม เป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหน้าครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญครับที่สวยงามนะครับหารับชมยากนะครับ ใครมีควรเก็บไว้นะครับ หนึ่งสลึงนะครับ นี่ครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราพลิกมานะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับเราพลิกด้านหลังนะครับแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็มารับชมนะครับนี่ครับ เป็นหนึ่งสลึงนะครับ127นะครับผมร5จุฬาลงกรณ์นะครับ นี่ครับ กรุงสยามนะครับ ดูกันชัดๆนะครับนี่ครับผม เป็นอะไรที่สวยงามมากเลยนะครับ ด้านหลังนะครับครบหมดนะครับผมแล้วก็ ชัดนะครับ ด้านขวามือนะครับจะเขียนข้อความว่ารัชกาลที่5นะครับส่วนด้านล่างนะครับ จะเขียนนะครับสลึงหนึ่ง นะครับผม สลึงหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ และด้านล่างจะเขียนข้อความว่าน่าจะเป็นรอสอนะครับถ้า ไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดก็ขอโทษนะครับ มันเป็นรอสอ127หรือเปล่าครับ หรือว่าพศนะครับ แต่ที่แน่ชัดนะครับคือสลึง127นะครับเห็นไหมครับ ชัดแจ๋วนะครับ127นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับสลึง127นะครับ เป็นอะไรที่หายากมากครับ เหรียญนี้ครับ ยังไงก็เอามาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมนะครับ ข้อมูลก็ อยากจะทราบว่านะครับเหรียญนี้ราคาสักเท่าไหร่ครับผมก็ไม่แน่ชัดนะครับ ตอบราคาไม่ได้ครับเป็นเหรียญสลึงหนึ่งหายากเหมือนกันครับ127นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ127นะครับ เห็นไหมครับ น่าจะเป็นรอสอนะครับแต่ รู้สึกว่า มองเห็นพศแบบนี้นะครับก็ ไม่ธรรมดาครับเหรียญนี้ครับ บางเหรียญนะครับจะมองไม่เห็นนะครับว่าเป็นพศอะไรครับแต่อันนี้ครับมองชัดๆนะครับ127นะครับ กรุงสยามนะครับจุฬาลงกรณ์นะครับ นี่นะครับ ให้รับชมกันนะครับ มองอย่างนี้ก็มองพอเห็นนะครับรอสอนะครับน่าจะเป็นรอสอนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ที่แน่ชัดนะครับคือ127นะครับ ด้านขวามือนะครับจะเขียนรัชกาลที่5นะครับส่วนด้านซ้ายมือจะเขียนกรุงสยามนะครับ นี่ครับเขียนคำว่ากรุงสยามนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่หารับชมยากครับ ก็เอามาให้ นำเสนอนะครับ1เหรียญนะครับ จุฬาลงกรณ์รัชกาลที่5น่าจะเป็นรศ127นะครับ นี่ครับ แต่127มองได้แน่ชัดอยู่แล้วครับ เพราะว่ามองชัดแจ๋วนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมความรู้ได้นะครับผม ผมก็มีเหรียญจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มาแนะนำนะครับ งั้นฝากกดติดตามกดคอมเมนต์ กดแชร์ด้วยนะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวมีเหรียญจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมงั้นก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับผม